หน้าที่ของ Product เราเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะพัฒนามันยังไง Product Manager เนี่ยคืออะไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ nichawong นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ แล้วก็มาอธิบายให้ฟังว่า Product Manager คืออะไรนะคะ ตามที่นี้เล่าไปในคลิป Live Update เนาะที่ปล่อยไปเมื่อเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว ว่าตอนนี้นี้ย้ายงานจากสาย Consultant มาเป็นสาย Product Manager แล้วนะคะ แล้วก็มีคนถามกันเข้ามามากว่า เอ้ย Product Manager คืออะไร หรือว่าบางคนเนี่ยก็เริ่มได้ยินอาชีพนี้ในตลาดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็เพิ่งมาแรงนะคะ หรือว่าอาจจะได้ยินคำว่า product owner อ่ะ อันนี้ที่ไทยชอบใช้ เออ มันคืออะไร มันทำอะไรกันหรอ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังละกันว่าอาชีพเนี้ยคืออะไร มันมาจากไหนนะคะ เริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยก็คือ product manager เนี่ยคืออะไรใช่ไหม เอาง่ายๆก่อนเลยคือ product manager เป็นคนที่มีหน้าที่ดูแลผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยก่อนมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าอย่าง brand manager ที่บริษัท consumer product ทั้งหลายเนี่ยก็มีมาตั้งนานแล้วนะ สมมติว่าอย่างอะแชมพูแพนทีนอย่างเงี้ยอ่าก็ต้องมี brand manager ที่ดูแพนทีนแล้วก็ดูว่าแพนทีนเนี่ยจะต้องมี product อะไรบ้าง จะขายอะไรบ้าง จะขายยังไง อันนี้หลักการเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า product manager เนี่ยเป็นเทอมที่ใช้ใน tech firm เนาะ ก็คือทำหน้าที่เหมือน brand manager แต่แทนที่จะดูเป็นแบรนด์ไปเนี่ย จะไปดูเป็นฟีเจอร์หรือเป็น product ที่อยู่ใน tech company ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าอย่างใน Google เนาะ Google เนี่ยมีหลาย product มากเลยที่ทุกคนรู้จักกันก็แน่นอนมี Search Gmail Google Map YouTube อ่ะ พูดถึง YouTube เลยก็ได้ง่ายๆ คือ YouTube เนี่ยเป็น product product หนึ่งที่ใหญ่มากเนาะ คือมันทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะ เอาง่ายๆเนี่ย user มีสอง สองแบบ ก็คือคนที่เป็นคนดู แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็คือคนที่เป็นคนอัปโหลดวิดีโอ เอาแบ่งง่ายๆแบบนี้ก่อนละกัน ก็คือตัว YouTube เนี่ยจะมีทีม Product ก็คือคนที่เป็น head สูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ดูทั้งสองขา ก็คือรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นของทั้งฝั่ง user ที่เป็นคนดูและฝั่งยูทูบเบอร์ที่เป็นคนอัปโหลด แต่ว่าเขาอาจจะแบ่งเป็นสองทีมออกมาว่า เฮ้ย ให้มีอ่ะนิชาจะเป็น Product Manager ที่ดูฝั่ง User นะ แล้วก็มี Product Manager อีกคนหนึ่งดูฝั่ง YouTuber อ่ะ สมมุติว่านี่ได้รับหน้าที่ในการดูฝั่ง User ก็ต้องมาดูแล้วว่า เอ้ย goal ของ Product นี้ goal ของ YouTube เนี่ยคืออะไร ฝั่งของ User เนี่ย goal ของคนดูก็คือฉันจะต้องหาอะไรดูที่มันตรงกับความสนใจฉันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเราที่เป็น Product Manager จะทำยังไงให้คนดูอ่ะหาวิดีโอที่มันโดนใจเจอเยอะที่สุด อืม ก็เลยอาจจะเป็นว่าทำไมหน้าโฮมเพจของ YouTube ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย มัน personalize มากเลย เขาใส่แบบ personalize feature เข้าไป เขาเก็บหมดเลยว่าแบบทุกคนเนี่ยสนใจอะไรบ้าง แล้วเขาเอาไปประมวลผลออกมา เพื่อจะโชว์วิดีโอที่น่าสนใจที่สุดสำหรับคุณ ในขณะเดียวกันเขาก็มีฟีเจอร์ search ทั้งหลายที่ เอ้ย ถ้าวันนี้นี้แบบ สนใจอยากอยากไปเรียนต่อใช่ไหมก็ search ได้เลยเรื่องของแบบเรียนต่อ
How I got into Harvard ติด Harvard ได้ยังไง คลิปนี้นี้มาบอกทุกเทคนิคที่นีใช้ในการสมัครเรียนต่อค่ะ
หรือว่าอยากหางานก็ search ได้เลยเรื่องของการหางาน เพราะมันจะได้ตรงใจแล้วช่วยให้เราที่เป็นคนดูหาเจอ ในขณะเดียวกันถ้าสมมติเป็นฝั่งของยูทูบเบอร์ก็ต้องเป็นคนอัปโหลดวิดีโออ่ะ goal หลักๆของฝั่งอัปโหลดวิดีโอก็คือทำยังไงให้ก็ได้ให้อัปโหลดวิดีโอให้ง่ายที่สุดและน่าสนใจที่สุดสำหรับคนดู ก็ทำให้มันอัปโหลดได้ก่อน แต่ว่าอาจจะมี tool ไอ้เรื่องของความน่าสนใจสำหรับคนดูเนี่ยยูทูบเบอร์ต้องคิดละว่าเราจะทำ Content อะไร เพื่อช่วยให้ คนดูเนี่ยสนใจวิดีโอเรามากขึ้น ตัว YouTube เองเนี่ยก็จะมี tool ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Analytics หรือว่าแบบ recommendation ทั้งหลายที่ YouTube เข้ามาช่วยอะไรตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือโลกหลักๆ สองฝั่งของ YouTube ใช่ไหม ซึ่งจริงๆ แล้ว YouTube มันเป็น product ที่ค่อนข้างใหญ่มาก เขาอาจจะแบ่งขึ้นมาอีก อาจจะไม่ได้มี พี เอ็ม แค่ สอง คน อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อืม แต่นั่นคือ goal หลักๆ ของ Product Manager เราได้รับ assignment product นั้นๆ มาเนี่ย เราก็จะต้องเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย หน้าที่ของ product เราเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะพัฒนามันยังไงนะคะ ก็คือหน้าที่หลักๆ คือดูแลและพัฒนา ดูแลเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ Product เนี่ยมัน run ได้โดยที่มันไม่ได้ตกขาดตกบกพร่องอะไรเนาะที่เมื่อกี้บอกว่าอย่างเป็นยูทูบเบอร์ต้องอัปโหลดวิดีโอได้ มันก็คือต้อง smooth และใช้งานได้ตลอดเวลาไม่ได้แบบอัพแล้วแบบกดอัพขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บอ้าววิดีโอหาย อย่างนี้มี bug มี bug ทำยังไง Product Manager ก็ต้องรับรู้ ต้องคอย keep track ว่ามันมี bug มี error ตรงไหนบ้าง แล้วก็คือต้อง assign engineer เนี่ยเข้าไปช่วยซ่อม คือ Product Manager อาจจะไม่ใช่อะไรที่เราทำงานคนเดียว แต่เป็นทำงานกับทีม cross functional เลย ก็คือหลาย ๆ ทีมที่จะต้องทำงานด้วย เช่น software engineer หรือวิศวกรทั้งหลายนะคะ ที่จะเป็นคนเขียนโค้ด ตั้งแต่สร้างขึ้นมายันซ่อมให้เราเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ ยู เอ็กซ์ designer นะคะ โดยเฉพาะฝั่งที่เป็น user facing ทั้งหลายเนี่ย ก็จะต้องมาดูว่า เอ้ย เราจะหา solution แก้ปัญหาให้กับลูกค้ายังไง แล้วก็อีกทีมหลักๆที่มีก็คือเรื่องของ data science นะคะ ก็คือช่วยทุกครั้งที่จะ launch อะไรเนี่ย ต้องคุยกันก่อนว่าอันนี้ launch แล้ว metric ที่จะวัดเนี่ยคืออะไร เราจะวัด performance ของสิ่งที่เราจะ launch product นั้นๆยังไง อะไรประมาณนี้ หลักๆมี สาม ทีมที่ต้องทำงานด้วย แต่ก็แล้วแต่อีกว่าเราทำ product อะไรเนาะอาจจะมีทีมอื่นที่เพิ่มขึ้นมา แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ฟีเจอร์ที่เราดู อันนี้ก็น่าจะเห็นภาพรวมเนาะว่าแบบโอเค Product Manager ภาพรวมทำอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้ถ้า break down ออกมาว่าแต่ละวันอะทำอะไร แต่ละบริษัทเนี่ยจะมีวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกัน product management เนี่ยมันกว้างมากและทำได้หลายแบบมากๆ แต่ goal หลักๆก็คือดูแลและพัฒนา อย่างที่นี้ทำอย่างเงี้ย คือทุกวันที่ เริ่มทำงานเนาะ ก็เริ่มจากไอ้ตรงดูแลก่อนเลยว่า เฮ้ย วันนี้มี bug ตรงไหนไหม มีใคร report อะไรไหม เราอาจจะเข้าไปเช็ค dashboard ของ Product นั้นๆ เช่นไอ้อย่าง YouTube เนี่ยเขาก็อาจจะมี dashboard ของเขาหลังบ้านเนาะ ให้ทีมงานดูว่า เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย วันนี้คนอัปโหลดวิดีโอแล้ว fail เยอะมากเลยว่ะทำไม หรือว่าแบบเอ่อคนคลิกไปดูวิดีโอแล้วเขาเขาเข้าไม่ได้เต็มเลยแบบเขาไม่ land on page ที่เป็นวิดีโอทำไม อันเนี้ยก็เริ่มเห็นแล้วว่ามี bug ต้องเข้าไปแก้ เราก็ดูแล้วก็ assign ให้ engineer อืมมันก็เป็นส่วนหนึ่งของวันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของการพัฒนาอ่ะอันนี้ก็คือต้องมาทำงานกับทีมละ แต่เราก็เริ่มเริ่มคิดก่อนว่า เฮ้ย ตอนนี้เราเรา launch product ไปแล้วประมาณประมาณหนึ่ง แต่อุ้ยมันยังมีอะไรมากมายให้เราพัฒนา product ได้ตั้งเยอะใช่ไหมอ่า เราจะทำอะไรดี อ่ะ เราอาจจะต้องกำหนดเป้าหมายก่อนว่า เฮ้ย เราอยากให้ปีหน้าเนี่ยมีคนดู YouTube มากขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเราจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นล่ะ ก็อาจจะเริ่มตั้ง brainstorming workshop กับทีม อาจจะเป็นทั้ง engineer designer ดี เอส เอาเข้ามาหมดเลย เราก็คุยกันว่า เฮ้ย เราจะทำอะไรกันดี prioritize ไอเดียนั้น ทำงานกับ designer สร้าง solution ขึ้นมา คุยทำ user research เพิ่ม เราก็คุยกับ engineer ว่า เฮ้ย สร้างอันเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ ควรทำไหม คุ้มไม่คุ้มอะไรยังไง เราก็สร้าง อืม คือส่วนหนึ่งของวันจะเป็นเรื่องของดูแล maintain ให้ product นี้ run ต่อไปได้ อีกส่วนหนึ่งของวันเป็นเรื่องของการวางแผน ซึ่งการวางแผนเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดมาเป็น step คือยาวอ่ะกว่าจะจบ feature หนึ่งที่จะออกมาได้ เพราะฉะนั้นแต่ละวันอ่ะจะไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ที่stage ไหนของการวางแผนพัฒนา product นั้นๆ วันๆก็ประมาณเนี้ยค่ะ a lot of meeting คือประชุมเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราคือตัวกลางที่ connect หลายๆ ทีมเข้ามาด้วยกัน คือส่วนมากเราจะมีคนที่เป็นวิศวะที่ assign ให้กับ product เรา ดีไซเนอร์ที่ assign ให้กับ product เรา แต่เขาจะไม่ค่อยคุยกัน ยกเว้นเราพาเขามาคุยกัน เพราะว่าเขาก็จะทำงานในโดเมนของเขา ดีไซน์ก็จะคือนั่งคิด solution นั่ง brainstorm ไป engineer ก็คือนั่งสร้างหรือแก้ bug อยู่เนาะ ดี เอส ก็เนี่ยนั่ง analyze ข้อมูล คือเราต้องเป็นคนมาบอกเขาว่า เฮ้ย ทุกคนมาคุยกันเถอะ เราจะทำอะไรกันดี แล้วทุกคนก็จะเอาข้อมูลที่มีของแต่ละฝ่ายเนี่ยมารวมกัน แล้วเราก็ช่วยแบบขยี้ให้เขาว่า เฮ้ย เราจะเอามารวมกันแล้วมันออกมาเป็นไอเดียอะไรบ้างนะ อะไรประมาณนี้ ก็หลายๆ คนอาจจะเคยเห็น framework ว่าเราคือตัวกลาง ระหว่างทุกฝ่ายนะคะ อืม ซึ่งจริงๆ ถ้าสนใจตรงนี้เดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่าให้ฟังเป็น step by step เลยว่ากว่าจะออกมาเป็น product หนึ่งเนี่ยทำยังไงบ้าง ทีนี้รีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ แบบอาชีพ Product Manager มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเทียบในมุมว่ามาจากสาย consult ละกันเนาะ เพราะว่าเราก็คือเห็นอาชีพมาประมาณ สอง แบบหลักๆ อืม จริงๆ ข้อดีของ Product Management ที่นี้ชอบมากๆ ก็คือมัน end to end ก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่ได้คิดและได้เป็นคนลงมือทำคือเราเห็นตั้งแต่ต้นจนจบ คือเราที่เมื่อกี้บอกใช่ไหม เอาทุกคนมารวมกันเพื่อ brainstorm ไอเดียไอเดียหนึ่งขึ้นมา เสร็จแล้ว engineer สร้างให้ launch ให้กับลูกค้า เราก็เห็นผล คือวัดผลเลย คือ fail ก็ fail ดีก็ดี สำเร็จก็สำเร็จ แล้วถ้าถ้า fail ต้องแก้ด้วยอะไรเงี้ย คือเราแบบ เราเป็น product manager เรา own สิ่งนั้นจริง ๆ แล้วเราได้คิดและลงมือทำซึ่งเป็นอะไรที่นี่ชอบมาก ๆ คือถ้าเกิดเทียบกับแบบสมมุติว่าเป็นฝั่ง strategy ฝั่งวางแผนอย่างเงี้ย คือสนุกได้คิดหัวแตกเลยนะ แต่ว่าแบบมันไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าเรามายื่นให้อีกทีมหนึ่งทำอืม อย่างตอนที่นี้ทำ Google อย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็นทีม consult ใน Google แล้วนี่ก็ทำงานกับทีม Product นี่แหละ นี่คิดกับทีม Product หัวแทบแตกเลย คิดหนักมาก เสร็จแล้วบอกทีม Product ให้เอาไปลงมือทำให้อันนี้ก็ move on ไปคิดโปรเจกต์ใหม่ นี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่นี่คิดอะเอ่อ execute แล้วมันจะเป็นยังไงนะ เขาเอาไปทำแล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมันไม่จบ มันมันจบที่การวางแผนแล้วมันไม่ได้ทำต่อ ก็เลยอันเนี้ยคือไม่ชอบฝั่ง strategy แต่ชอบมากสำหรับฝั่ง product ซึ่งพอพอเป็นในมุมพอ end to end แล้วอะพอเราได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบอะมันทำให้เรารู้กว้าง คือนี้ต้องทำงานกับดีไซเนอร์อย่างเงี้ยเราก็ได้เข้าใจว่าเฮ้ยฝั่งดีไซน์เนี่ยกว่าที่เขาจะคิดออกมาว่ากว่าปุ่มปุ่มนึงจะวางตรงไหนอะมันต้องมันต้องไปดูอะไรบ้าง มันต้องไปดูว่าเฮ้ยมันมีdesign pattern แบบนี้นะ คอมพิวเตอร์เขาทำกันแบบนี้นะ ถ้า you วางตรงนี้ยังไงก็เจ๊งวางไม่ได้ คือมันจะมีวิธีคิดหรือแบบ design thinking process ทั้งหลายอย่างเงี้ย ก็คือได้เรียนรู้ตรงนั้น รวมถึงเอ่อทำงานกับฝั่ง engineer อย่างเงี้ย คือเราโค้ดไม่เป็นแบบไม่เข้าใจเลย แต่ว่าพอคุยกับเขาก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่า โอเค จะออกมาเป็น product หนึ่งเนี่ยแบบตัว system เนี่ยมันมีอะไรประมาณไหนบ้าง มี เอ พี ไอ อะไรตรงไหน ถ้าเราจะทำตรงนี้มันเป็นการแก้ front end back end อะไรยังไง คือพอจะเริ่มเข้าใจและพอพอจะเริ่มเห็นภาพ อืม ก็คือได้เป็น management เต็มตัว หรือว่าทำงานกับ ดี เอส ก็จะเข้าใจอะอันนี้ stat sig ไม่ stat sig ถ้าวัดอันนี้ไม่ make sense อันนี้ make sense ในมุม ดี เอส ทำไม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรารู้กว้างอะแล้วเรารู้รู้ skill ที่กว้างขึ้นที่เป็น skill ของการ execute แล้ว value ของเราก็คือ facilitate get alignment แล้วเราก็คือมี business mind ใส่ความคิดเข้าไป structure project ให้ช่วยทำให้ project เนี่ย move forward อะไรประมาณนี้ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันมันเติม skill ให้ตัวเองได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรเจกต์เนี่ยมันไม่ซ้ำ คือถึงแม้ว่าเราอ่ะจะดูแล Product Product เดิม แต่ว่าแบบมันมีหลาย area มาก ๆ ที่ทำที่แบบให้เราได้ได้ลอง test อะไรเงี้ย อย่างเนี้ยทำ YouTube อย่างเงี้ยคือ launch feature หนึ่งจบไป launch feature ใหม่ มันก็คือเหมือนเป็นโปรเจกต์ใหม่แล้วอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เรียนรู้มุมใหม่ ๆ ตลอดเวลา แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมันก็ค่อนข้าง fluid มากๆ คือมันก็จะมีเทคโนโลยีใหม่มาเรื่อยๆ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวว่าเฮ้ย ตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราสามารถนำมา apply กับตัวเราได้ไหม เช่นอย่างตอนนี้แบบ OpenAI หรือว่าแบบ ChatGPT มามากๆ เราก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาเปิดเป็น Open Source แล้วนะ เราจะนำมาใช้กับ Product เรายังไง อืม อะไรประมาณนี้ ก็คือมันได้คิดโปรเจกต์ใหม่เรียนรู้ตลอดเวลา ข้อเสียนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ถึงกับเป็นข้อเสียก็ได้ อันนี้คือมันต้อง lead without authority ก็คืออย่างที่บอกว่าเราทำงานกับหลาย ๆ ทีม เราทำงานกับเนี่ย software engineer ทำงานกับ designer ดี เอส ทั้งหมดนี้เขาก็ reporting line เข้ากับ manager ของเขา แต่ว่าเราต้องเป็นคน lead เขา คือเราไม่ได้มี authority เหนือเขาหรืออย่างใด เราเป็น peers แต่เราต้อง lead เขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันก็ยากที่จะแบบทำให้ทุกคนหันหัวไปในทางเดียวกัน คือต้องต้องค่อยตะล่อมอ่ะ ต้องใช้ศิลปะในการตะล่อม ซึ่งก็เป็นการฝึก soft skill ที่ดีอย่างหนึ่ง แต่บางทีมันก็แบบช้าหรือยากนิดนึง ก็ต้องแบบรู้จักวิธีการ drive change หรือ drive alignment ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการฝึก soft skill ระดับหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกว่า เวลาทำ strategy อะเราอยู่ที่การวางแผนแล้วเราก็ส่งต่อให้ตัว product เออ พอเราอยู่ในโลกของ product อะ มันก็เป็นอะไรที่ scope เล็กลงมาเมื่อเทียบกับฝั่ง ทีมกลยุทธ์หรือทีม strategy คือเราจะอยู่ในโลกของอ่ะสมมุติว่าอยู่ YouTube เนี่ยก็จะอยู่แค่โลกของ YouTube คือจะไม่ได้ไป touch เอ่อสิ่งอื่น แต่ถ้าสมมุติว่าตอนที่นี้ทำ consult ใน Google อย่างเงี้ยอ่ะนี้ทำ YouTube เสร็จนี้เข้าใจ YouTube ละ นี้ไปทำ Smart Home ให้กับ Google อีก คือ scope มันกว้างกว่า คือ possibility ในการเรียนรู้มันก็กว้างกว่า แต่นี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแบบ คือแค่ใน product ที่เราอยู่อ่ะ มันก็ มันก็เยอะมากพอที่จะให้เราเรียนรู้แล้ว อะไรประมาณนี้ แต่ก็ถ้าอยากเห็นภาพใหญ่ภาพกว้าง อยากเห็นว่าทางบริษัททำอะไรอ่ะ คือเริ่มต้น career ด้วยการเป็น product manager อาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้น ก็เก็บไว้ให้คิดละกัน ไม่ได้ถึงกับเป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้น Career Path นะคะจริงๆ อันนี้ยังไม่ได้ตายตัวขนาดนั้น แต่อันนี้รวบรวมมาให้เป็น common pattern ละกัน ที่ไทยเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย อันนี้คือของที่อเมริกานะคะ คลาสสิกจะเริ่มประมาณ เอ พี เอ็ม Associate Product Manager อันนี้คือจบปตรีมาเข้ามาได้เป็น เอ พี เอ็ม เข้ามาเนี่ย ปี สอง ปี สาม ปีแล้วแต่บริษัทก็จะได้เป็น พี เอ็ม หรือถ้าเป็น พี เอ็ม อยู่แล้วก็จะไปเป็น Senior พี เอ็ม เนาะ คือ scope งานก็คือโปรโปรเจกต์กว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็โปรเจกต์เนี่ยจะเริ่มไม่เคลียร์ขึ้นเรื่อยๆ เช่นตอนเป็น เอ พี เอ็ม เข้ามาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าแบบอ่ะไปสร้างปุ่มนี้ในใน YouTube จบ แล้วเราก็ work กับ Engineer Designer ดีไซน์ปุ่มขึ้นมาแล้วก็ launch อันนี้คือเคลียร์ชัดมากเลยอะชัดมากเลยว่าเราต้องทำอะไร แต่ถ้าสมมุติว่าโตขึ้นมาหน่อยเป็น พี เอ็ม เป็น Senior พี เอ็ม เขาก็จะบอกว่า เนี่ยไปทำยังไงก็ได้ให้ยูทูบเบอร์อัปโหลดวิดีโอมากขึ้นอ่ะเริ่มกว้างละแต่ว่าแบบทำยังไงให้มันแบบอัปโหลดมากขึ้นแล้วอัปโหลดมากขึ้นอะ make sense ไหมอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มให้เป็นโจทย์กว้างๆมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเริ่มเป็น Group Product Manager เออ Group Product Manager เนี่ยก็จะเริ่มมีทีมละได้ manage ทีมก็คือ เอ พี เอ็ม พี เอ็ม เอส พี เอ็ม เนี่ย report Group Manager นะคะก็อาจจะดูเป็นอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่าง YouTube มีสองขาใช่ไหมเป็นขาขาหน้าขาคนดูขายูทูบเบอร์ กรุ๊ปเนี่ยอาจจะดูคนดูทั้งหมดแล้วแบ่ง พี เอ็ม สามคนในทีมให้เป็น คนที่ดู Search คนที่ดู Home Page และคนอีกคนที่ดูฟีเจอร์อื่นอะไรประมาณนี้แต่กรุ๊ปเนี่ยก็จะคือเป็น umbrella ของน้องๆทั้งหลาย แล้วก็เป็น Director วี พี ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ละ Director ก็อาจจะเป็น อ่ะ Director ของ YouTube ทั้งยวง หรือ เขาอาจจะแบ่งอีกว่าแบบ Director ของฝั่ง YouTuber Director ของฝั่ง User อันนี้ก็แล้วแต่ละว่าแบบ Product เนี่ยมีความ complicate มากน้อยแค่ไหนนะคะ วี พี ก็เช่นกันก็แล้วแต่ความยิ่งใหญ่ของ Product เลยเนาะแต่สูงสุดของ Career นี้เรียกว่า ซี พี โอ ก็คือ Chief Product Officer ก็คือเป็นคนที่ ดู Product ทุกอย่างในบริษัทในกรณีนี้ของ YouTube ก็จะเป็นเอ่อก็คืออาจจะเป็น YouTube Product Lead หรือ Product วี พี ที่ดูทั้งสองขาคือฝั่งคนดูและฝั่ง YouTuber นั่นเองนะคะซึ่ง Career Path หรือเรื่องของปีไหนปีไหนจะได้โปรโมทเนี่ยไม่ได้เคลียร์เท่ากับของฝั่ง Consulting ขนาดนั้นอืมก็คือส่วนมากอาจจะย้ายบริษัทเอาเพื่อแบบ up บางบริษัทมีกรุ๊ปบางบริษัทไม่มีกรุ๊ปบางบริษัทมี director บางบริษัทไม่มีคือแล้วแต่มากๆค่อนข้างยังแบบไม่ได้ set stone ขนาดนั้นสำหรับ career path ในสายงานนี้หรือบางคนเนี่ยทำ พี เอ็ม ไปสักพักเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้ skill ที่พร้อมไปเปิดสตาร์ทอัพของตัวเองก็เยอะแยะเช่นเดียวกันวันนี้ก็เล่าไปประมาณนี้ก่อนละกันถ้าเกิดมีคำถามจริงๆก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะว่าอยาก เจาะลึกเรื่องอะไรเพิ่มวันนี้เล่าค่อนข้างแบบแตะเนื้อเหนือ เอาให้พอเห็นภาพว่าเออ พี เอ็ม ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ระหว่างนี้ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ Product Manager Product Management มากขึ้นนะคะก็แนะนำ Resource ต่างๆอันแรกเลยก็คือเรื่องของหนังสือนะคะ Inspire นะคะเล่มนี้ดีมากอ่าเป็นเล่มแรกที่นี้อ่านเกี่ยวกับ Product Management ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็เป็นหัวหน้าตอนที่ Internship ไปบอกเขาว่าสนใจอะเขาก็เลยให้หนังสือเล่มนี้มาเขาแจกทุกคนในทีม แล้วบอกว่าเอออยู่ไปอ่านเล่มนี้ดูมันค่อนข้าง cover Area ของ product management ได้ดี ก็นี่อ่านจบแล้วดีจริง ตอนนี้ไม่มีอยู่กับมือเพราะว่าให้พี่ชายไปนะคะ แต่ว่าก็ไปอ่านได้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Lenny's newsletter อ่า อันนี้เป็น newsletter ของคนที่เป็น พี เอ็ม เขาชื่อว่า Lenny ก็น่าจะเคยทำที่ Airbnb และอื่นๆ อืม ตอนนี้เป็น full time newsletter writer นะคะ ก็คือเขียนเนี่ย newsletter ทุกอาทิตย์ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับด้าน product management เขาก็จะมี network ของเขา แล้วก็เอาให้แต่ละคนมาแชร์ประสบการณ์ อ่านแล้วก็ โอ้ มีความ เออรู้สึกว่ามีประโยชน์ มีความรู้ ที่บางทีแบบแจก template นู่นนี่นั่นเอามา apply กับงานได้เลย ถ้าอยู่ในวงการก็ควรติดตามและอ่าน แล้วก็จริงๆ มันก็มี article มากมายเนาะ จริงๆ search Google Product Management อ่านใน Medium even Facebook Group นะ ก็ยังมีเยอะมากนะคะ แล้วก็มี Bootcamp ทั้งหลายนะคะ ที่มีในไทยเนี่ย ก็จริงๆ ก็ถ้าสนใจก็ไม่เสียหายที่จะไปลงทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ให้เราไอ้นี่ขึ้น ให้เรารู้เรื่องมากขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือ even มันผู้บริหารในองค์กรอย่างนี้ก็เป็นศาสตร์ที่เริ่มน่าสนใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็คือเป็นอะไรที่น่าเอามา apply กับองค์กรเราในปัจจุบัน เช่นเดียวกัน มันเป็นศาสตร์ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งอย่างเดียว อาจจะเป็นคนที่ทำอีกตำแหน่งหนึ่งแต่ว่าแบบ scope งานมีเรื่องของ product management ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องของ interview process เนี่ยก็จะมีความคล้าย consulting case interview เขาจะ interview ค่อนข้างเป็นเคสสำหรับที่อเมริกานะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังมาแจกแจงให้ฟังละกันว่ามันเป็นประมาณไหนบ้างนะแต่ตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ search เลย product management interview process product management interview guide ขึ้นมาเต็มแน่นอน resource นะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ product management product manager ก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้หรือว่าทักมาใน inbox เนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามตอบหรือว่าทำคลิปมาเล่าเพิ่มให้ฟังนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย